คนละกระโถกโดนละกระแทกกูถีบหน้ามึงมึงเนี่ยโดนละกระแทกอ้าว สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone Mobile นะครับใน patch ใหม่ล่าสุดเลยนะท่านผู้ชมนะ patch 3.1.0 นะมีการอัปเดตใหม่นะท่านผู้ชมนะตัวเกมลื่นขึ้นนะครับอัปเดตแก้ไขบั๊กต่างๆที่แบบว่าปรับปืนใส่ปืนโหลด loadout อะไรพวกนี้ไม่ได้นะ save บน loadout ไม่ได้นะครับตอนนี้เขาปรับใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ ลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วก็ภาพสวยขึ้นกว่าเดิมนะนี่ภาพยังสวยคนดูดูว่าโอ้โคตรสวยอะบอกเลยนะคนดูนะ อันนี้พี่ก็เล่นบนเจ้าตัว ROG Phone 7 นะเป็น Snapdragon 872 นะเย็นๆลื่นใน 60 เฟรมนี่นะพี่จะเปิดค่า GPU CPU มาไว้ให้เห็นอยู่นะครับท่านผู้ชมนะว่ามันใช้การ์ดจอ CPU อะไรพวกนี้เยอะขนาดไหนนะ แล้วก็มีค่าอุณหภูมิด้วยแล้วก็ frame rate ด้วยนะจ๊ะ แรมจะจัดอันนี้เล่นโหมดธรรมดานะไม่ใช่โหมด X นะนี่เห็นไหม โหมด Dynamic ถ้าเป็นโหมด X CPU มันจะแรงขึ้นหน่อยนะครับ มาว่าเตรียมตัวครับ ก็ patch ที่อัปเดตมาใหม่นะครับแล้วก็มีประกาศออกมาด้วยนะครับว่าเจ้าตัวเกมนี้ครับก็จะเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการนะครับแบบว่าไวๆนี้เลยนะครับไม่เกินเดือนมีนาคมถึงมิถุนายนปี 2024 นี้นั่นเองนะท่านผู้ชมนะเอาง่ายๆคือเปิดนะครับท่านผู้ชมนะจะเปิดไวๆนี้แหละนะครับ เนาะสำหรับใครที่แบบว่ารอไม่ได้อยากเล่นก่อนนะแบบพี่นะก็ ไปโหลดแบบ beta มาลองกันได้นะครับท่านผู้ชมนะโหลดแบบนี้เลย beta นะแต่ต้องใช้ VPN ในการเข้านะหรือใช้ VPN เจ้าตัวGear Up Booster หรือว่า UU Booster ก็ได้ UU Booster ถ้าเป็น Android ก็ ไปโหลดมาลงได้เลยนะท่านผู้ชมนะลงแบบ APK นะท่านผู้ชมนะส่วนถ้าเป็น iOS นี่ก็ต้องย้ายไป store จีนแล้วโหลดลงเอานะฮะท่านผู้ชม เนี่ยผมสอนวิธีการย้าย store ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะย้าย store ไปจีนนะครับท่านผู้ชมนะ สำหรับใครที่อยากโหลดเนาะ โอ้ปืน อันนี้ปืนเบิ่มๆแล้วว่ะไป นี่เก็บเสียงโนตึงด้วย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยผลละกระโถกโดนละกระแทก ลงไปข้างล่างหน่อยครับ แหมลื่นๆมา ROG โนตรึง แนะนำไปหาอันนั้นมาใส่เพิ่มนะแต่ว่าไม่ต้องใส่พัดลมก็ได้นะมันวิ่งไม่ได้ร้อนจ๋าแต่เห็นบอกว่า Snapdragon 873 นี่ร้อนจัดเลยนะคนดู <laughs> ไปดูรีวิว S24 มานี่ร้อนเลยนะนี่คนดูนะเอาอีกแล้ว วนลูปแห่งการร้อนนะครับ รอ Gen 4ละกันแต่อันนี้เราผมเปลี่ยนแล้วนะผมเปลี่ยนในรอบล่าสุดผมเปลี่ยนตั้งแต่ ผมใช้มาตั้งแต่ Snapdragon 888 นะท่านผู้ชมนะ888แล้วก็8 Gen 1 8 Gen 1 พัด8 Gen 2 8 Gen 2 พัดอย่างเงี้ยไอตัวนี้เป็น8 Gen 2นะ โอเคนี้ก็เหลือแล้วคนดูนี่ แรงๆตึงๆ ก็แรงกว่า888 2เท่าอ่ะตัวนี้แล้วก็เย็นด้วยนะท่านผู้ชมนะถ้าเป็น888ผมมันนั่นน่ะแป๊บเดียวแบบขนาดติดพัดลมแล้วแม่งยังร้อนเลย อันนี้แบบ อุ่นนะฮะท่านผู้ชมนะอุ่นๆ ไป คนละกระถูกโดนละกระเทก แต่คนบอกโอ้ย PC พี่41มันก็ร้อนแล้วนะท่านผู้ชมนะ มันไม่ร้อนเท่าไหร่นะไอเครื่องเนี่ยเล่นมานะครับนานสูงสุดเป็น 2-3 ชั่วโมงไม่เคยเกิน45นะเล่นเกมนี้นะไม่เคยเกิน45องศาเลยนะครับ ถ้า43 42นี่43นี่อุ่นเลยนะอุ่นมือแล้วสไนดีกว่ารอบนี้ เช็ค ตึงตึงตึงคนดู เย้ เอาว่าเอาว่าถึงจัด ให้ผมย้าย trigger อุ้ยมีตัวม้าหลัง คนละกระโถกโดนละกระแทกอุ้ย เอาไอ้ซัด นี่ดิ <laughs> กำลังจะแอบเปลี่ยนส skill สักหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมีคนปล่อยเครื่องบินมาลง แป๊บนึงนะคนดูผมเอา trigger ผมขยับมาก่อน โอเค ไป แล้วถ้าผมใช้ snipe ผมต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนการวางปุ่ม trigger ใหม่นะครับ มาดิมาดิเพื่อน60เฟรมชิวๆ60เฟรมชิวๆ มี42องศานะคนดูนะ ถ้าเราเลี้ยงระดับความร้อนของ CPU ไว้ได้มันจะเป็นอะไรที่ดีมากครับท่านผู้ชมนะเพราะมันจะเล่นได้นานขึ้นนะครับ ไป อ้าวนั่นไง เฮ้ย นี่ สวย เฮ้ย อุ้ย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  ลบก่อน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  ขอหายเลย อุ้ยโอ้ยล่วงบอมมันใครวะ <laughs> บอมมันใครเนี่ย What the heck โหลดเกาะก่อนเลยครับ ผมโคตรไม่อยากเปิด gyro เลยนะท่านผู้ชมนะเวลาเล่น snipe อ่ะ ถามว่ามันยิงโหดขึ้นไหมมันก็โหดขึ้นนะครับ สวยเพื่อน สวย แต่ gyro มันทำให้ผมแบบเล่นปืนพกเล่นปืนกลดีนะ อุ้ย ล่วง อย่านะน้องเดี๋ยวร้องนะจ๊ะ ไปไปไป ใน43ยังอุ่นไม่ถึงมือนะท่านผู้ชมนะผมบอกเลย ก็ยังชิวๆอยู่ โอ้ของแม่งยังตันอะบอกเลยตัวนี้ <laughs> อิ่มเกินพี่ ว่าเราเป็น hunting เหรอตอนนี้ Is UAV online มาเด้มาเด้ ไหนเอ่ย ส่องก่อนนะครับพอดูนะ ส่องเวลาหาอดีต เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเรายิงให้สวยเพื่อน ทำดีมากมา friend นี่แหละเขาเรียกว่า teamwork teamwork แบบ no ตึง นี่โชว์ snipe ซะหน่อยเอาว่าเอาว่า yeah good good boy ไป คนละกระถูกโดนละกระแทก คนบอกพี่มันขวางหูขวางตาจังเลยอ่ะค่า CPU PU เดี๋ยวผมไว้ด้านบนแล้วกันนะบนขวาแล้วกันเนาะ มันจะได้แบบ สำหรับใครที่อยากดูนะ ROG ครับจบ ทุกราย ร้อนๆด้วย <laughs> ไม่ร้อนไม่ร้อนขนาดนั้น สวยหัวแตก หัวตึงเอ้ยเอาอีกแล้ว ไอ้เครื่องบินอย่างนี้ โหลดก่อนครับ ผมควรปิดไอ้ gyro ดีไหมวะคนดูเราลองปิด gyro ก่อนนะกันนะ นี่ gyro ลงมาล่างสุดนะครับ gyroscope ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย gyro นะครับ ปิดไว้ก่อน Enable ไว้เลย อาจจะยิงดีขึ้นนะคนดูนะ โอ้โหอย่างงี้คิดถึง gyro เลยว่ะอย่างงี้ ไม่เป็นไรครับคนดูนะ เฮ้ย ร่วง โอ้ยเวลาซูมมันซูมหน่วงว่ะ แป๊บหนึ่งคนดู ผมต้องปรับใหม่หน่อยนะฮะ ซูมนี่มันหน่วงไปว่ะ อันนี้ให้ปรับไหมเนาะซูม ร่วงโอ้พอปิด gyro นี่ตึงเปียเลยนะ <laughs> พอปิด gyro นี่ตึงจัดเลย snipe ผมมันนิ่งขึ้นนะ ได้อยู่ได้อยู่โอ้อัพเวลปืนมา KMR โอเคเดี๋ยวออกไปแต่งปืนก่อนนะครับท่านผู้ชมนะก่อนลงมานัวต่อนะครับ ก่อนลงมานัวเนียหน้างานนะครับ คนเลยก็ถูกดูเลยก็แทก ปรับก่อนละกัน นี่ อ้าวไม่ขึ้นล่ะ เกมแม่งเอ๋อแล้วเกมแม่งเริ่มเหวอ magazine ผมควรใช้บรูนตรงข้างหลังนี้ไหมไม่ได้ ต็อกนี่ผ่านท้ายไม่เอา magazine ลงต้องลงนะท่านผู้ชมนะ handling โอ้ handling ผมเสียนะถ้าใส่ลงเนี่ย ถ้าใส่7นัด handling เสียเลย ต้องใส่อะไรก็ได้ที่ไม่ลดความแรงไอเนี่ยแบบปืนแบบแรงจัดๆอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะ โอเค ลด handling ช่างมันนะครับ เข็มแทง recoil นี่ ไม่เป็นไรนะครับ แหลมละบอกเลย แล้วก็พกนี่พกผมต้องแต่งเพิ่มสักหน่อยนะคนดู พกนี่ขอลง magazine ลงไม่ได้เวลเท่าไหร่วะเนี่ย เวล1ยิงเหรอ What นี่คุม recoil นะ คุม recoil ก่อนเลย เก็บเสียงครับใส่มาหน่อย UC ไป UC แล้ว U ใส่ Let's go ต่อฮะคนดูตึงๆเปรี้ยๆนี่เห็นไหม CPU ผมวิ่งแล้ว43 44เนี่ยประมาณนั้นแหละคนดูมันก็ลงของมันเองนะครับ แต่ถ้าติดเขาเรียกว่าติดอะไรนะไอ้พัดลมนะฮะมันจะลื่นขึ้นกว่าเดิมเลยนะผมบอกเลย พัดลมสั่งมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปเอามาอยู่ มาว่ามาว่า โคตรตึง ลอยลงลอยลงว้าว เจอตอนนะบอกก่อน สวย เย้บอย เอาว่ะเอาว่ะ เอ๊ะแล้วผมมาหาวิธีปรับอันนี้อยู่นะคุณดูนะ มาเลยครับมาเลยครับโค้ดล่อโค้ดตรึงอ่ะ รถกระแรงเป็นแมงได้ไง เอาล่ะเพื่อน <laughs> เพื่อนเอาล่ะเพื่อน <laughs> เตรียมตัวโดด go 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 let's move on คนละกระโถกดูละกระแทกเตรียมตัวฮะ โดดจ้า ลงก่อนเลยดิลงก่อนได้เปรียบครับลงก่อนแต่ก่อนนะน้อง บนตึกนี่เนี่ยอยู่สูงๆไว้ก่อนนะครับ ตึกนู้นแล้วกัน <laughs> เอาตึกนู้นดีกว่า เอาตึกเอาตึกเอาตึก เย้อุ้ยมีคนลงนะตรงนั้นน่ะ ไม่เป็นไรเว้ย เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ พอปิดใจรูแม่งนั่นเลยวะ ลิงเนี่ยผมต้องลิงอิงนะพอปิดใจรูเนี่ย ลิงไม่ค่อยแม่นเลยเปิดกลับมาเปิดดีกว่าวะ มาเปิดใจโลแป๊บ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile นะครับท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้กตก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดู โคตรตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย